เดี๋ยวนี้เราจะพาขึ้นถ้ำฮะถ้ำจอมพลกันนะครับ ขับรถมา จากวัดหนองหอยอารามหลวงนะฮะตอนแรกอยู่ราชบุรีวัดหนองหอยนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นถ้ำกัน
ขวามือ
นี่จะ
เห็นไหมลิงมันสไลเดอร์พิ้วลงไปนั่น
พามาขึ้นถ้ำจอมพลกันนะ มา <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ก็ลง
ขึ้นแล้วก็ลง
ถ้ำจอมพล ลงถ้ำจอมพลเย็นมากเลยนะครับ
ระวังนะมองดี ไม่จะถือไฟสายมาเด้อ
มันจะมืดๆหน่อยนะ
ระวังหัว ว้า มันกัดไหม
นี่ห้องโถงสวยมากนะพิชิตชน
ปิดแล้วเหรอ
นี่ในถ้ำจอมพลนะครับหินสวยนะ หินงอกหินย้อยสวยเลยแหละนี่
น้ำมันหยดเอง ว้า เสียงน้ำหยด ว้า
โอ้ใหญ่มากเลย
สวยว่ะ
ใหญ่สวยอะ
เอาไฟสีสีมาติดน่าจะสวยตรงนี้
นี่บรรยากาศถ้ำจอมพลฮะสวยนะฮะ ตรงนู้นจะเป็นรูนะมีค้างคาวเวลากลางคืนค้างคาวจะออก บรรยากาศถ้ำจอมพลนะฮะ นี่องค์พระนะฮะ มีน้ำหยดสวยนะ มีโอ่งด้วย น้ำเต็มตุ่มเลย
I'll fight your war if you need me to.
น่าจะเย็นมากเลยนะ
There's not a lot that I wouldn't do
มีตุ่มน้ำด้วย
มีคนก็มาเยอะเลย
for you.
เนี่ยสาดู องค์พระถ่ายดูสวย มีองค์พระด้วย
For you.
สวยมากเลยนะฮะนี่ฮะมีแสงลงมานะฮะถ้ามีพระอาทิตย์มีแสงจะส่องลงมาเลยฮะตอนนี้ข้างบนเมฆครึ้มนะฮะก็เลยไม่เคยมีแสงส่องลงมา
They might not know it 'cause they don't care for you. For you.
นี่ หาไม่เจอแล้วเซซ่อนแอบแล้ว เรียกใหญ่เลยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ข้างหลังนี่ สวยนะ มีองค์พระ
So be courageous when you're afraid.
ถ้าอันนี้ตอนนี้มันสว่างเนาะ แล้ว
ถ้าสว่างครั้งคราวก็อยู่ไม่ได้สิเขาต้องครึ้มๆหน่อย
สว่างตอนนี้ แล้วก็ปฏิบัติ
นี่พ ระนอนฮะสวยนะฮะ พุทธธรรม พระพรหม
ชื่อนะโมตัสสะ บูชาพระพุทธ พระสงฆ์
ตรงนี้นั่งได้นะนั่งชมวิวได้เลยนะฮะบรรยากาศในถ้ำ บรรยากาศในถ้ำนะฮะ มีพระ ตรงนู้นจะเป็นปล่องนะปล่องจะมีแสงส่องลงมาข้างล่างนะถ้ามีแสงแดดหน่อยจะส่องลงมาสวยมากนะฮะ ตอนนี้ผมมาแบบ ฟ้าครึ้มมากเลยข้างบนนะฮะเลยไม่มีแสงส่อง แต่ถ้ามีแสงแดดมันจะส่องลงมาเป็นแสงสวยนะ ฟ้ามันครึ้มไง ธรรมชาตินะธรรมชาติอยู่ในถ้ำนะ
สองนึกโอ้ มีสองนึกด้วย
มีองค์พระอยู่สวยนะฮะ อยู่ในถ้ำ จอมพลฮะจะมีแสงส่องลงมานะฮะตอนนี้ไม่มีแสงแล้วเพราะว่าเมฆ ข้างบน
สวยมาก
มีหินย้อยด้วยนะฮะ
หินย้อย
โอ้หินย้อยสวยด้วยสายด้วย หินย้อยสวยมากเลยนะ
แลจามณีมลี อ่านว่าอะไร
สง่างามเหมือน มองข้างหลังเหมือนผมคนเลยผมผู้หญิงข้างหลังเนี่ยนะ
แต่ไม่เงาพี่ความนะ ตรงที่วัดถ้ำแฝดมันเงานะ
นี่เป็นหินย้อย ย้อยลงมาจากตามน้ำอ่ะหลายปีแล้วล่ะน่าจะหลายร้อยปีแล้วล่ะ
โอ้เป็นพันๆแล้ว
น่าจะพันปีแล้วมั้ง เนี่ย
เยอะมาก
เหมือนยุคไดโนเสาร์เลยหินดู อุ้ยสวยมันเป็นหินเขียวๆเลยนะเหมือนหัวอะไรสักอย่างเนี่ย นี่
เหมือนที่อยู่ของคนโบราณ
เหมือนที่อยู่คนโบราณเลยนะ คนสมัยก่อนนะ
ยักษ์ไป ที่อยู่ของคน
ข้างในเป็นถ้ำข้างไปแสง
ที่อยู่ของคนยักษ์ชวนดูรอยเท้า
ข้างในเป็นถ้ำเลยนะ
เธอมาดูรอยเท้า
มันมีรอยเท้ายักษ์ด้วยเหรอ
นี่ใหญ่มากนี่
นี่รอยเท้าใหญ่มากเลยนะ
เธอลองเอาแสงออกสิ ไม่เอาแสงออกนี่เธอเห็นไหมนี่ เธอมาฝั่งนี้นี่รอยเท้าใหญ่มาก
มีรอยเท้าใหญ่มากเลยนะสังเกตดีๆนะ นี่เห็นยังนี่
ใหญ่มาก
ไม่สังเกตดีไม่เห็นนะเนี่ย
ดูดิ เท้าใหญ่มาก
เหมือนที่อยู่ของยักษ์เลย ถ้ำยักษ์หรือเปล่าเนาะ
สมัยก่อนคนโบราณเขาตัวใหญ่ สูง2 เมตร 3 เมตร เราเคยดูในประวัติศาสตร์
นี่น่าจะมีรอยเท้าใหญ่ๆเลยนี่ในถ้ำนะถ้ำจอมพลนะ
ใหญ่
เห็นไหมสังเกตดีๆนะ เท้าใหญ่มากเลยนะนี่
เห็นไหม
เหมือนรอยตีนยักษ์เลยเนาะ
ใหญ่
คนสมัยก่อนนะผู้ใหญ่กว่า
นี่ เท้าใหญ่มาก เท้าใหญ่ไหมล่ะ ใหญ่ไหม
นี่นะรอยเท้านะเท้าใหญ่มากเลยนะ
ไหน ว้าว
เดี๋ยวเราจะไปทางออกแล้ว
มีจุดพาย ขาวเป็นที่เกาะมันอันเก่า สวย
ระวังลื่นนะ
โอ้ชุ่มชื้นจังเลย
ไป
ไม่นอนกันนี่
มีเสียงไปเลย
เอาให้หนูเดินก่อนเหรอ
เดินกันทั้ง
เธอจะมอง เห็นไหม
จะจับราวมีนี่นะกี้
ที่มีรองเท้าจะอย่าจับ เดี๋ยวไปล้างมือเลย
ออกมาจากปล่องแล้วนะ
เหมือนคนละโลกเลย
<laughs> เหมือนคนละโลกเลย โอ้
ดูดิ ได้รอยจูบมาหนึ่งจอย
มีค้างคาวด้วยนะค้างคาว แต่ข้างในวิวสวยอยู่ เดี๋ยวเราจะลงนะฮะ
ถ้ามองเห็นจะสวยตรงนี้
ลงมาแล้วมีลิงด้วย
แล้วพี่เขาดูแลไม่ให้เราลิงไปขึ้นอ่ะ ยาวไปถึงไหนแล้วเนี่ย
นี่เป็นป่านะป่าใหญ่ดีเย็นดี ว่าธรรมชาติเลย
แต่ทองนะ
นี่ย่องทำอะไรกันดุบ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 นั่งนั่งนั่ง <laughs> ย่องไปไหน